รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกันเป็นประจำนะคะ ทุกเช้าวันเสาร์แบบนี้ค่ะ วันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมมาปรุงชา ซึ่งเราสามารถออกแบบรสแล้วก็กลิ่นได้เองค่ะ ที่ Tea Time and Space นะคะ ที่นี่เขามีการปรุงชาแบบสไตล์กังฟูด้วยนะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยทองหล่อ 25 นี่เอง น่าสนใจไหมคะปี
น่าสนใจสิมันจะเหมือนกับการที่เราไปดูวิธีการชงกาแฟหรือเปล่าก็ไม่รู้
โอ้ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราต้องเข้าไปข้างในกันดีกว่า
ช่วงแผลงฤทธิ์ สนับสนุนโดย PTT Station เทคโนโลยี Extra Force ในน้ำมันเบนซินและแก๊สโซฮอล์สูตรใหม่ บริษัท KPN Intertrade จำกัด ผู้นำเข้าอาหารสัตว์จากต่างประเทศ ภูมิภาคภาคใต้ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ตอนนี้นะคะเราสองคนอยู่กับคุณปลาหรือคุณนันทิดารัตนกุลนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของร้าน Tea Time and Space ค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่แนน
ับ
ต้องถามจุดเริ่มต้นค่ะของร้านนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไงคะ
จริงๆเราเริ่มจากที่เราขายชาเป็นกระปุกก่อนขายใบชานะคะ แล้วคราวนี้เหมือนทุกคนก็จะมีคำถามว่าเอ๊ะชงยังไง
ค่ะ
ให้อร่อยต้องชงยังไงให้ถูกวิธี
อืม
การชงชามันมีหลายรูปแบบค่ะ อย่างที่เราใช้ที่ร้านเนี่ยเป็นกังฟูทีบาร์
อื
คือการชงชาแบบ
เออ
ม
จีน original เลย
ขอถามหน่อย
นะคะ
ทำไมไม่บูมเหมือนกาแฟทำไมกาแฟนี่โอ้โหก็เปิดร้านกันเต็มไปหมด
ฟูฟ้า
อืม
แต่ร้านชานี้ไม่ค่อยรู้จัก
ไม่ค่อยเห็น
เออ
ใช่ เป็นเครื่องดื่มที่จริงๆคนน่ะทานเยอะเป็นอันดับสองรองจากน้ำเปล่านะคะ บ้านเราเนี่ยเราว่าหนึ่งเพราะว่าด้วยอากาศที่ร้อน
อือ
ค่ะ
เราก็มักจะหาเครื่องดื่มเย็น
หือ
เย็นๆทาน
ใช่ก็กาแฟเย็นก็เป็นที่รู้จักชาเย็นก็เป็นที่รู้จักพอมาเป็นชาจีนอย่างเงี้ยฟังดูยากฟังดูต้องร้อนอย่างเดียวเลยแล้วก็บางคนจะชอบคิดว่ามันดูโบราณ
อ่าฮะ อืมอืม อืมใช่คน
อืม
ดูต้องเป็นคนแก่ใช่ใช่
แก่ คนแก่ แล้วพอกินชาแล้วกลัวท้องผูก
ใช่ใช่เลยค่ะ
ใช่ไหมทุกคนทุกคนภาพพจน์ชานี่คือกินแล้วท้องผูก
อืม
ใช่เลย
เออ
แล้วก็กินแล้วนอนไม่หลับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีแบบขมไม่อร่อยแก่
อืม
เออใช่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 
ใช่ไหมจะเป็นประมาณนี้เพราะฉะนั้นหนูก็เลยคิดว่าอันเนี้ยมันทำให้เราไปได้ยาก แต่ว่าอย่างทีเนี่ยอย่างปลากนัดก็จะเอาชามาผสมกับสมุนไพรไทย
อืม
ผสมกับดอกไม้กับผลไม้ให้มันสนุกขึ้น
อ้าว เหรอ
ให้มันน่าสนใจขึ้นก็ดูแก่น้อยลงค่ะ
ชามีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างไร
เออ
อย่างคนจีนคนญี่ปุ่นคนเกาหลีเขาทานชาเยอะมากผิวพรรณเขาดี
อืม อ
อื
อายุเขา
ืม
ม
ยืน
อ
ค่ะ
สังเกตืว่าคนจีนอ่ะชอบทานอาหารที่มันมากๆผัด
ม
อ่า
เออใช่
ทอด
เออเออใช่
ใช่ใช่ใช่
เอาเป็ดปักกิ่งขาหมูแ
ใช่
ใช่ใช่
อ่า
ต่เขายังมีชีวิตรอดอยู่ได้ยังไงเพราะว่าเขากินชาหลังอาหารทุกวัน
อ่า
เอาไปดักจับพวกไขมันคอเลสเตอรอล
ถูกต้อง
อ๋
อย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ใช่เลยค่ะพี่แอนชาบางตัวเนี่ยช่วยเรื่องลดน้ำตาลในเลือด
อ
อื
ช่วยเรื่องลดความดันแต่ว่าส่วนมากคือ
ม
อืม
เราจะเน้นเรื่องการต้านอนุมูลอิสระไปถึงป้องกันมะเร็งเวลาแนะนำลูกค้าก็จะบอกไม่ใช่กินทีเดียวแล้วก็เลิกสุขภาพมันไม่ดีคือมันเป็นการกินต่อเนื่องไปทุกๆวันก็เหมือนเป็นส่วนหนึ่งของไลฟ์สไตล์เราเหมือนตื่นมาทานกาแฟอะค่ะ
อืมอืม
การ blend ชาเนี่ยมันไม่เหมือนกับชาธรรมดาหรือชาปกติยังไงอะค่ะ
อ๋อใช่จริงๆถ้าพูดถึงชา blend อย่างที่ร้านนะคะเน้นขายเป็นชา blend ก็คือชาที่ผสมกับสมุนไพรกับอย่างที่ปาบอกสมุนไพรผลไม้ดอกไม้
แล้วเขาบอกว่าอะไรก็แล้วแต่เขาเอามาผสมได้หมดไม่ว่าจะเป็นผลไม้ส้มอะไรนะทุเรียนทุเรียนยัง
ค่ะ
เอาใช้
ได้ทุเรียนก็ทำได้
ทำได้เลย
เปลือกมันใช่ไหมทุกอย่าง
จริงๆได้หมดทุกอย่างนะคะอะไรที่ทานได้อย่างเปลือกเนี่ยหนูเอาเปลือกเมล็ดกาแฟที่เป็นเวสของคนที่เขาคั่วกาแฟขายแล้วก็เอามาทำเป็นชาได้เหมือนกันเปลือกช็อกโกแลต
อืม อืม อืม
เมล็ดช็อกโกแลตที่เรากินเนี่ยเราก็เอามาทำใส่ในชาถ้าชาที่ร้านตอนนี้ที่ผสมไว้แล้วเราขายมี20สูตรค่ะถ้าเอาให้รู้จักจากเริ่มต้นก็เป็นชาเขียวค่ะ
ชาเขียว
นี่ชาเขียวอ่าชา
ใช่
ธรรมดา
เขียวธรรมดา
ลองดูหน้าตาของใบมันก็จะไม่เหมือนกันละชาอูหลงชาเขียวนี่มาจากจีน
ชาเขียว อ๋ออันนี้มาจากจีน
ชาอูหลงกลิ่นก็ไม่เหมือน
กลิ่นก็จะค่อยๆเข้ม
กลิ่น
กัน
ก็
ใช่
อ่ะอันนี้อู
ไม่เหมือน
ค่ะ
หลง
กัน
อันนี้คือเรามาในฐานะของคนมา
เออ
ชิมชาใช่ไหม
ใช่ใช่
เราก็จะมาสั่งแล้วเราก็อยากอาปีอยากจะทานชาอะไรรสชาติยังไงมีปัญหาอะไร
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักเลยงั้นเราเอาง่ายๆก่อนไหมคะโอเคงั้น
เราไม่รู้จักเออไม่เคย
เออ
เราเอาคาเฟอีนไม่เยอะก่อนจะได้หลับสบายผ่อนคลายนะคะเดี๋ยวหนูเริ่มจากสมุนไพรที่คุ้นเคยอันนี้เป็นตะไคร้มิ้นท์ใบหม่อนค่ะทานหวานไหมคะปกติไม่ต้องกระทั่งไม่ต้องหวานเนาะโอเค
เออ เออ ไม่อย่าหวานมาก
อืม
เพราะอย่างหวานที่ร้านจะมีแบบหวานด้วยหญ้าหวานที่มันจะหวานติดลิ้นหรือหวานชุ่มคออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อันนี้เหรอคะที่เขาเรียกเรนใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นการผสมกันของรสชาติของกลิ่นต่างๆอย่างสมมุติว่าอยากจะทานเวลาเราดีไซน์เนี่ยเราจะคิดเหมือนดมน้ำหอมนะคะมันมีกลิ่น
โอเค
top note ที่เป็นกลิ่นแรกรสชาติแรกที่เข้าปากเข้าจมูกสมมุติอันนี้ไปอยากจะให้เป็นตะไคร้กับใบเตยที่ชัดๆขึ้น
อืม
อืม
มาตุ่มอันนี้ก็จะต้องใส่เยอะที่สุดแล้วก็มี
อืม
body ของชาที่ว่าลองเป็นชาเขียวละกัน
อืม
นะคะกลิ่นมันได้เข้ากันแล้วคราวนี้รสชาติที่ทิ้งท้ายไว้ในคอเหมือนเราทานไวน์
อืม
อืม
แล้วมันมีสิ่งที่แบบรสชาติที่ทิ้งไว้แล้วมัน
ให้มันติดคออยู่
ใช่มันทำให้รู้สึกรวย
อืมอ่าฮ่าฮ่าฮ่า
<laughs> อันนี้เราก็จะใส่ licorice ก็คือชะเอมเทศให้หวานชุ่มคอบางคนทานชา
อืม
นี่ก็สมุนไพรไทยเนาะ
รู้สึกว่าคอแห้ง ทั้งนั้นเลยค่ะ
โอ้
และอยากให้มีสีสวยด้วยแอบใส่สีฟ้าไปจาก
เออ
อืมอัญชัน
อัญชันบำรุงสายตาบำรุงผมปกติถ้าเป็นคนไม่ได้ทานชาเยอะก็จะใส่ชานิดหน่อยลองสักครึ่งช้อนก่อน
อ๋อ อันนี้คือตะไคร้
ไม่ได้จำกัดว่าใส่อะไรหน้าหลังใส่ได้หมดผสมกันไปก่อน
ถูกต้องคืออย่างที่ร้านจะสอนให้ blend เป็นแบบที่ตัวเองชอบเพราะฉะนั้นชอบแบบไหนทำแบบนั้นชอบกินอะไรนำเอาแบบนั้นเยอะหน่อยเดี๋ยวลองดูอยากให้ตะไคร้
อืม
ไม่เยอะมากแต่ว่าให้เป็นกลิ่นใบเตยนวลๆ
อันนี้เป็น ใบ
อ
ค่ะ
เตย
รู้สึกอ่อนโยน
ืม อืมชาก็ต้องมีการปรุงนะเราก็เพิ่งรู้อืม
ใช่ปรุงรสชาติให้มันแตกต่างไปจะได้ไม่น่าเบื่อค่ะจริงๆสมุ
อืม
นไพรในบ้านที่เรามีที่เราปลูกไว้อะค่ะสามารถเอามาใช้ได้นะคะ ลองดมสิคะ
อืมก็มีกลิ่นนะ
พอลงน้ำเนี่ยแล้วกลิ่นมันจะชัดขึ้น
อืม
น้ำน้ำน้ำ
ค่ะ
น้ำเปล่าน้ำร้อนเหรอคะ
น้ำร้อน
เออ
ใช่ค่ะ
ร้อนขนาดไหนเดือดพล่าน
ไม่เราจะไม่ใช้น้ำร้อนเดือดพล่านอย่างอันนี้มันเป็นชาเขียวเป็นเบสหลายๆครั้งคนบอกว่ากินชาละขมเพราะว่าชงใช้น้ำร้อนมากเกินไปที่ร้านจะใช้วิธีการชงชาแบบใช้อุณหภูมิต่ำหน่อยเพื่อให้สามารถทานได้เลยไม่ต้องรอ
แล้วเขาจะละลายเลยเหรอ
มันก็รสชาติออกมาเลยเป็นการ extract รสชาติออกมาทันทีเลยค่ะ
อ๋อเหรอ เอาแช่ไว้กี่นาที
ใช่ค่ะ 2 นาทีพอ
อ๋อนี่วิธีการตั้งเวลา
อ๋อนี่เราจับ ตั้งเวลา
ไหนอ่ะยังไม่เห็นเป็นกังฟูเลย
อ๋อจริงๆเวลาชงชาเนี่ยมันจะมีถ้าแบบจีนแบบชาที่ไม่ได้ blend เลยนะคะอย่างน้ำแร่เขาก็จะให้ล้างทิ้งเดี๋ยวทำให้ดูก็ได้ค่ะอย่างสมมติยิ่งอูหลงอะค่ะ
อืม เออเออ
อ่า
ต้องเป็นแบบนั้นน้ำแร่ให้ล้างทิ้งก่อน
อืม
อืม
เพื่อให้มันสะอาด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพอน้ำแรกเนี่ยใบชามันจะค่อยๆคลายตัว
มันก็เหมือนกับล้างใบให้สะอาดเพราะมันไปเจอฝุ่นเจอละอองอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นการปลุกใบชา
อืม
ปลุกให้เขาตื่น
ใช่ค่ะ
อืม
จริงๆแล้วกังฟูเป็นคำจีนแปลว่ามันไม่ได้แปลว่าเฉพาะการต่อสู้มันเป็นเหมือน ขั้นสุดของการทำอะไรที่เป็นศิลปะใช้การฝึกฝนใช้เวลากับมัน
อืม
อืม
การจัดดอกไม้ก็เป็นกังฟูได้การเขียน
อ๋อ
คาลิกราฟีการเขียนพู่กันจีนใช่ค่ะการฝึกฝน
มันเป็นสมาธิอันหนึ่งเป็นสมาธิอันหนึ่งอ๋อ
ใช่ค่ะการชงชาก็เหมือนกัน
อันนี้คือ
สไตล์กังฟู
นี่เริ่มกังฟูเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่
<laughs>
อันนี้เดี๋ยวรอทิ้งไว้3 นาทีเราทานได้ค่ะ
อ๋อนี่ก็ทิ้งไว้อีก3 นาที
ใช่อูหลงสามารถใช้อุณหภูมิร้อนขึ้นได้
อ๋อทุกอย่างต้องใช้เวลาเนาะอ่า
อืม
อันนี้ได้แล้ว
ได้แล้วอ่ะลองชิม
ไหนนี่ยังไม่หมดเลย
สีฟ้าสวยเอาเราแค่2 นาทีพอค่ะชาเขียว
อืมอู้สีสวยจังเลยอ่ะเนาะ
เออ
อย่างชาพวกนี้บอกว่าทานกับอาหารอาจจะไม่เหมาะเพราะว่าด้วยรสชาติด้วยกลิ่นที่มันหอมหวานกับขนม
อ๋อไม่เหมาะต้องดื่มเปล่าๆเลยเออ
ใช่ค่ะ ลองกลืนเข้าไปแล้วมันจะมีรสชาติหวานในคอค่ะอันนี้เป็นชาเอ็นเทศ
อื
อื
อย่างถ้าเป็นช่วงที่ไอ
ม
ม
เยอะๆใช่
มันเหมือนจะเอม
ชุ่ม
มันเหมือนจะเอม
ค่ะชุ่มคอ
คอมันชุ่มคอ
ชุ่มคอ อันนี้คือธรรมดา
อูหลงค่ะเป็นอูหลง
ชาอูหลงธรรมดา
อูหลง
เฉยๆจริงๆอูหลงนี่เหมาะกับผลไม้เหมาะกับกลิ่นมันจะหอมดอกไม้ผลไม้ค่ะเดี๋ยวลองดู
แล้วถ้าเกิดว่าไม่ได้มาเป็นลูกค้าอย่างเราสองคนคือมานั่งชิมแล้วถ้าจะมาเรียนนี่มันเป็นคอร์สยังไงคะ
มันสอนตั้งแต่ basic เลยนะคะก็จะสอนแต่ชามีกี่ประเภทแตกต่างกันยังไงวิธีการชงให้อร่อยเหมือนทานที่ร้านทำยังไง
อืม อืม
อืม
อืม
การเก็บรักษาทุกอย่างอะค่ะจนถึง session ที่สนุกก็คือเราจะให้เนี่ยแทนที่ปาจะทำให้ทุกคนต้องทำเองก็ blend เป็นรสชาติของตัวเองแบบที่ชอบค่ะ
อืม อืม ค่ะ เรียนกี่วันจบคะ
โอ้ยเรียนแค่2ชั่วโมง3ชั่วโมงค่ะก็จบแล้วอันนี้ลองนะคะเป็นอูหลงที่กวนอิมค่ะ
ก็จบแล้ว
แล้วถ้าเกิดเราไม่มาเรียนเนี่ยเราสามารถจะมาชิมก็ได้ที่นี่คิดยังไงคะเป็นยังไงเป็นชุด
ใช่ค่ะก็ สั่งเหมือนเป็นคาเฟ่เลยค่ะก็แล้วแต่เราจะมีขนมเปลี่ยนไปเรื่อยๆก็จองที่นั่งหรือว่า
เหรอคะ ช่องทางการติดต่อของหนู
ค่ะ
ดูตารางเรียนได้ใน Facebook ค่ะ
ค่ะ
อ่า
Facebook Instagram ของร้านค่ะ
ค่ะ
ก็
search คำว่า
The Teapot ค่ะ THETEPOT เป็นแฮชแท็กของร้าน
ท่านผู้ชมครับถ้าเกิดใครสนใจนะครับมาลองดูดื่มชาแบบกังฟูที่นี่
อื ม
รับรองว่ามีกิจกรรมให้ทำเยอะแยะเลยหรือจะมาศึกษาที่นี่ก็ได้คุณปลาเปิดบริการตั้งแต่กี่โมงถึงกี่
ใช่
เปิด 10 โมงถึง
โมง
1 ทุ่มค่ะปิดวันจันทร์อังคารนะคะสามารถไปที่สาขาสยามดิสคัฟเวอรี่ได้ค่ะก็มีอีกร้านหนึ่งเป็นร้านเล็กๆอยู่ที่นั่นเปิดทุกวันตั้งแต่ห้างเปิดจนห้างปิด
อ๋อมีอีกสาขาหนึ่ง อ๋อ
10 โมงถึง 4 ทุ่มเลยค่ะ
ครับวันนี้ขอบคุณคุณปลา
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมาก
มากคร
ค่ะขอบคุณค่
ค่ะได้ความรู้
ับ
ะ
เยอะเลยว่าดื่มชาเนี่ยมันก็ต้องมีศิลปะในการดื่มและการชงเหมือนกันนะคะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ช่วงสุดฤทธิ์สุดเดช สนับสนุนโดย PTT Station เทคโนโลยี Extra Force ในน้ำมันเบนซินและแก๊สโซฮอล์สูตรใหม่
ช่วงที่พักที่จะแนะนำในวันนี้นะครับอยู่ใจกลางเมืองเลยครับอยู่ซอยเอกมัยนี่เองนั่นก็คือทาซิตี้ลอฟโฮเทลครับ
ค่ะเราอยู่กับคุณบาสนะคะหรือคุณทิศนุเย็นอุราซึ่งเป็นผู้จัดการที่นี่ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีคุณบ
คุณชลิตสวัสดีครับคุณ
ค่
าส
แนนสวัสดีครับผม
ะ ได้ข่าวว่าเปิดมา5ปีแล้วใช่ไหมคะเมื่อก่อนบริเวณตรงนี้เป็นอะไรคะคุณบาส
ใช่ครับผมสำหรับโรงแรมทาครับ แต่ก่อนเนี่ยเป็นเหมือนเป็นโชว์รูมครับผมแล้วเราก็
อืม
มาสร้างใหม่เป็นโรงแรมทาซิตี้ลอฟครับผมทางเจ้าของเนี่ยฮะเราตั้งเครือโรงแรมนะครับที่ชื่อว่า TH District ครับผม
อื
นะครับเพราะฉะนั้นโรงแรมต่างๆของโรงแรมเราเนี่ยจะขึ้นต้นด้วย
ม
TH หมดเลย
อื
ค่ะ
นะครับซึ่งแบรนด์แรกเลยคือ
ม
D ครับ THEE
ค่ะ
นะครับที่เด่นๆตอนนี้ก็คืออยู่ที่ D Bangkok นะครับที่สุขุมวิท 20 ใจกลางย่านธุรกิจในกรุงเทพนะครับผมที่เชียงใหม่มีดีช้างไทย
อืม
อืม
นะฮะแล้วก็มีที่ใหม่เลยที่เพิ่งเปิดล่าสุดเลยเมื่อวันที่ 1 สิงหาชื่อดีวิจิตรลันนะฮะอันนี้โรงแรมใหม่เอี่ยมเลยครับผม
อยู่ที่จังหวัด
อืม
อยู่ที่เชียงใหม่ครับผม
อ๋อเชียงใหม่มีสองที่
เชียงใหม่มี2ที่ครับผมแล้วก็พอแบรนด์ที่2เนี่ยคือทา
อ๋อ
ค่ะ
นะครับคือที่นี้ก็คือทาซิตี้ลอฟนะครับผมแล้วก็จะมีอีกที่หนึ่งที่ชะอำครับทาเลบายทา
แล้วคอนเซ็ปต์ของแต่ละที่เหมือนกันไหมคะ
ทุกโรงแรมจะมีเรื่องเล่าที่แตกต่างกันนะครับเหมือนทาซิตี้ลอฟเนี่ย
อืม
แบรนด์ทาเนี่ยเป็นแบรนด์ที่จะประมาณสนุกสนุกหน่อยเน้นวัยรุ่นวัยรุ่นนะครับเน้นแบบ
ค่ะ
art art คอนเซ็ปต์ของโรงแรมนี้เลยนะครับก็คือเราเรียกว่า live like Bangkokian นะครับคือเราอยากให้แขกเนี่ยนะครับที่มาพักที่เนี่ยมีประสบการณ์
ค่ะ อืม
นะความเป็นคนกรุงเทพโรงแรมเนี่ยเราเล่าเรื่องราวนะครับของความเป็นกรุงเทพตามส่วนต่างๆของโรงแรมนะครับมีภาพถ่ายส่วนต่างๆในกรุงเทพ
ค่ะ
อืม
นะครับผมแล้วก็เรื่องของเอาเหล็กมานะครับมาดัด นะครับเป็นแลนด์มาร์คเป็น symbol ต่างๆของกรุงเทพ
ทั้งหมดมีกี่ห้องกี่ชั้น
เรามี 64 ห้องครับโรงแรมเราเนี่ยตึก 6 ชั้น
ค่ะ
แล้วเป็นห้องพักเนี่ย4ชั้น นะครับรวมทั้งหมด
อืม
64 ห้องมีห้อง superior นะฮะแล้วก็ห้อง deluxe ครับผมห้องพักของเราเนี่ยช่วงนี้เรามีโปรโมชั่น
อ้าวบอกมาเลย
นะครับผมคือช่วงโปรโมชั่นเนี่ยราคาเนี่ยครับห้อง deluxe เนี่ยเราเหลือแค่790 บาทจาก 1,000 ปลายๆแล้วความพิเศษก็คือใช้ได้นะครับถึงสิงหาคมปีหน้า
โอ
โอ้1 ปีเต็ม
้
แล้วไม่ได้ใช้ได้ที่นี่ที่เดียวนะครับใช้ได้ที่โรงแรมดีแบงคอกที่สุขุมวิท
ค่ะ
20 ใช้ได้ที่โรงแรมดีช้างไทยที่เชียงใหม่ด้วยต้องเล่านิดนึงว่า voucher ใกล้หมดแล้วจริงๆนะครับพอหมดแล้วหมด
อ๋อ
อ๋อ
เลยนะครับราคานี้
อืม
อยากจะเป็นของจริง
ใช่อยากเห็นห้องพักโอ
ว่าภายใน ใช่ไหม
เดี๋ยวพาไปดูห้อง
ห้องเป็
้
พักครับผม
นยังไงบริเวณเป็นยังไงบ้าง
ครับยินดีเลยครับผมเดี๋ยวผมพาชมครับผม
ครับผม
โอ้ เป็นห้องอุ้ยแล้วก็ดู
อันนี้เป็นห้อง superior ครับผมห้อง
ค่ะ
superior นะครับพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ประมาณ 22 ตารางเมตร
ค่ะ
นะครับผมแล้วก็สิ่งที่ขึ้นชื่อของเราอย่างหนึ่งเลยคือความสะดวกสบายของเตียงนอน
เตียงกว้างมาใหญ
อืมเตียงใหญ่
นะครับเตียงใหญ่มากทุกห้องเนี่ยก็จะมีศิลปะต่างๆเหมือนอันนี้ครับเป็น
่มาก
ค่ะ
ศิลปะภาพวาดนะครับเหมือนอันนี้ก็จะเป็น
เขาเรียน
อนุสาวรีย์ปะคะ
อนุสาวรีย์นะครับผม
อ่า ห้องนี้ราคาสักเท่าไหร่คะ
ห้องนี้ปกติเนี่ยเราขายอยู่ที่ 1,000 ต้นๆนะครับผมช่วง
ค่ะ
high season ก็อยู่ที่ประมาณ 1,400 บาท 1,600 บาทแล้วแต่ช่วงนะ
ค่ะ
นี่เป็นห้อง deluxe room ครับผมอยู่ด้านนี้เลยนะครับผม้
โอ ห้องนี้ใหญ่นะคะกว้างขวางมาก
ใหญ่ครับผมห้องนี้พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 32 ตารางเมตรนะครับก็จะใหญ่กว่าห้องนั้นแล้วก็มีโซฟาด้วย
ค่ะ ที่ดีคือมีโซฟาเนี่ยแหละ
ใช่ครับอันนี้เลยภาพวาดต่างๆนะครับมีเรื่องของเรื่องรถเมล์ต่างๆเรื่องตึกช้าง
ภาพวาดต่างๆครับ
อันนี้ก็อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิห้องนี้ราคาปกติเท่าไหร่คะ
อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิอย่างเงี้ยครับ ห้องนี้ปกติ 1,000 ปลายๆหรือ 2,000 ต้นๆเลยครับผมแล้วก็โปรโมชั่นพิเศษเลยคือถ้าเกิดซื้อช่วงนี้ซื้อ
ค่ะ
voucher ของเราเนี่ย790 บาทใช้ได้ 1 ปีเลยครับถึง
เออ
ทำไม
สิงหาคมปีหน้าเลย
ซื้อไปเก็บได้หลายๆใบก็ยังคุ้ม
ได้เลยครับผมยินดี
ใช่
เนาะ
เลยครับแล้วก็มีจำกัด
ใช่
อืม
นะครับ voucher ตัวนี้
ค่ะ โอ้โหนอกจากห้องพักที่แสนสะดวกสบายแล้วก็เก๋ไก๋แล้วนะคะที่นี่มีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรให้ลูกค้าบ้างคะ
มีฟิตเนสนะครับผมและด้านล่างเนี่ยเรามีร้านกาแฟนะครับมีโชว์รูมไลลอฟนะครับแล้วก็บนดาดฟ้าเนี่ยเรามี
มีฟิตเนสด้วย อ๋อ อ๋อ
rooftop bar
อื
นะครับด้วย
มคุณผู้ชมที่ชมรายการเห็นที่นี่แล้วต้องอยากมาสัมผัสบรรยากาศอย่างแน่นอนเลยถ้าหากสนใจจะแวะมาชมที่ทาซิตี้ลอฟนี่เดินทางมาอย่างไรคะ
ครับผมการเดินทางนี่สะดวกมากเลยเพราะเราอยู่ใจกลางกรุงเทพนะครับที่สะดวกที่สุดเลยก็คือรถไฟฟ้าสถานีเอกมัย
ค่ะ
นะครับเดินมาไม่ถึง10 นาทีสำหรับช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทรคือ 027140888 นะครับผมแล้วก็ Facebook Ta City Loft Website นะฮะ www.tha6.com ครับผมเข้าไปดูรายละเอียดของโรงแรมได้เลยนะครับผม
วันนี้ก็มีไว้เชื่อให้เราด้วย
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ค่ะ
พิเศษให้ครับสำหรับรายการเลย
ไม่ต้องซื้อ 790นะคะเราแจกคุณผู้ชมที่ชมรายการนะ
ใช่ครับ
ใช่ฟรีเลยทั้งหมดกี่ใบ
คะ
ทั้งหมด5ใบครับผมเราจัดให้ครับเป็นพิเศษครับผม
5 รางวัลด้วยกันนะครับ หลังจากจบรายการก็โทรมาที่เบอร์นี้กันแล้วกันนะครับ
ได้ครับผม
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากคร
ยินดีครับ
คุณรัก
ับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ช่วงสุดฤทธิ์สุดเดช สนับสนุนโดย PTT Station เทคโนโลยี Extra Force ในน้ำมันเบนซินและแก๊สโซฮอล์สูตรใหม่ สามแม่ครัวคุณภาพที่เราไม่เคยเปลี่ยน 45 ปีอยู่คู่คนไทย
ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราสองคนอยู่ที่ร้านข้าวนะครับซึ่งอยู่เอกมัยซอย 10ร้านนี้มีประวัติความเป็นมาเยอะทีเดียว
ตอนนี้นะคะเราอยู่กับเชฟเต้ยหรือคุณณัฐกฤษกัลยาณมิตรค่ะสวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ะ
สวัสัดีครับผม
บ กี่ปีแล้วฮะชีวิตนี้อยู่กับการเป็นเชฟ
อยู่กับการเป็นเชฟนี่20กว่าปี
โอ้โหถือว่ายาว
โอ้ยทำมาทุกรูปแบบแล้ว
แล้วก็อยู่โรงแรมดังที่สุดในประเทศไทย
เริ่มจากโรงแรมก่อน
อ่า นะฮะใช่
10 กว่าปี
10กว่าปี
ที่ไหน
ที่โอเรียนเต็ลแบงคอกเขาเพิ่งมาเป็นแมนดารินตอนหลัง
เหรอครับ
ค่ะ
ครับเมื่อก่อนเป็นเดอะโอเรียนเต็ลแบงคอกเฉย
แล้วทำไมถึงมารวบรวมมาก่อตั้งร้านข้าวขึ้นมา
ๆผ่านอะไรกันมาเยอะนะครับพอดีมีเชฟ
ค่ะ
วิชิตนะครับซึ่งก็
ฮะ
ลูกศิษย์ลูกหาที่เดียวกันโอเรียนเต็ลเหมือนกันนะ
มาจากที่เดียวกัน <laughs>
ค่ะ
ครับเรามา
ครับ
concept เดียวกันคือเราไม่มีปรุงแต่ง
อื
นะครับเราจะใช้
ม
base ของอาหารนั้นจริงๆนะครับเราอยากให้คนไทยเนี่ยรักอาหารไทยจริงๆอ่ะ
อืม มันมีเสน่ห์เนาะ
มีเสน่ห์แล้วก็มีคุณค่านะครับบางอย่างเนี่ยอะไรที่ยังคงคุณค่าอยู่
ใช่ ค่ะ
original มันต้องเอาไว้
original เนี่ย ใช่เราต้องเอาไว้
ใช่รสชาติต้องเอาไว้
ใช่ใช่
คุณภาพของอาหารต้องเอาไว้พิถีพิถันต้องเอาไว้
ใช่ ใช่ต้องอยู่ทั้งครบทั้งหมดนะครับ
แสดงว่ามาร้านข้าวได้รับประทานอาหารไทยแท้ๆ
แท
แท้
รส้ชาติดั้งเดิมโดย
ๆ
ดั้งเดิม
ไม่ปรุงแต่งอย่างแน่นอน
ใช่ใช่
แล้วทำไมถึงตั้งชื่อร้านข้าว
ความหมายของคนไทยนะครับ
อืม
ต้องกินข้าว
คนไทยต้องกินข้าวคำว่าข้าวเนี่ยมันหมายถึงความยากลำบาก
ค่ะ
นะครับมันใช่ก็จะได้มาแล้วก็คำว่าข้าวก็หมายถึงความอุดมสมบูรณ์ด้วย
กว่าจะได้มาเป็นข้าว
อืม
เอาละมาดูเรื่องอาหารกันดีกว่า
นะฮะ
ดี
และอันนี้เลยอันดับแรกยำชะคราม
ใบ
นี่
นี่
ชะคราม
นะครับ
อันนี้ถือเป็นเมนูยอดฮิตในปัจจุบัน
อันนี้ ใช่
มันความอร่อยของที่นี่ที่ไม่เหมือนที่อื่นคืออะไร
นะ
ตัวน้ำยำ
อืม
นะครับน้ำยำเนี่ยเป็นสูตรพิเศษของเรา
ออกสามรสอย่างจริงจัง
นะฮะ ใช่แล้วก็เป็นแบบไทยๆแล้วก็มีการเอาใบชะครามจะไปทำให้ก่อครบรส
อืม ครบเกิน
ใช่ครบเลย
<laughs> อืม
หอมหอมเจียวหอมใช่
อืม
เดี๋ยวก่อนแล้วทำไมมันยังกรอบอยู่ล่ะ
คือเราทำอ่ะเราทำสดๆลวกผักเราทำปุ๊บเนี่ยได้เวลาปุ๊บขึ้นปั๊บ
เขาต้องมีเทคนิคแหละ
ใช่
โอ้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 
อืม
<laughs> ต้องมีเทคนิคหลายๆอย่าง
ใช่ใช่ใช่
<laughs> ค่ะ
อ้าวต่อไป
อ่ะ
ต่อไป อันนี้ละกันนะครับอันนี้คือผัดพริกขิงปลาดุกฟูซึ่งเราจะมีไข่แดงของไข่แดงของไข่แดงไข่เค็มนะครับ
นี่คือ ใช่ไข่แดงกลมๆเล็กๆเออไข่เค็มแดง
นะ
ค่ะ
แล้วก็มีถั่วเห็นไหมถั่วเรายังเขียวอยู่เลยนะ
อื มใช่ใช่
แล้วความกรอบแบบไม่ใช่กรอบแข็งนะครับเป็นกรอบแบบกรอบนุ่มคือพิถีพิถันปลาดุกคือปลาดุกย่าง
ใช้ปลาดุกอุยไหม
ปลาดุกอุยครับ
อุยใช่ดีเลยเนาะ
ใช่ย่างเสร็จต้องมานึ่งอีก
จริงเหรอนึ่งเพราะ
ตัวปลาดุกย่างเนี่ยเนื้อมันจะ แน่น
อืม
เพราะมันโดนไฟ
เออ
เราต้องทำให้ความแน่นของมันกลับคืนมาความนุ่มของมันกลับคืนมาก่อน
โดยเอาไป
หนึ่ง
มันมีไอน้ำเข้าไปช่วยใช่ไหม
ใช่แล้วมันช่วยดันตัวมันเองเนื้อให้ฟูขึ้นเสร็จแล้วค่อยมาแกะเลือกเอาก้างออกมา
ให้มันฟูขึ้นอ๋อ นี่คือความเป็นไทย
แต่
ใช่
ทำอะไรง่ายๆไม่ได้อ้าวต่อไปอะไรที่ยากอีก
ทีนี้มาไข่เจียวก่อนละกันนะครับ
ไข่เจียว
ไข่เจียว
อันนี้เป็น
อะไรอ่ะ
ยากตรงไหนอ่ะโอ
ไข่เจียว
เออ
้
ปู
ไม่เห็นยาก
นั่นน่ะสิ
ความยากของมันหนึ่งยกทรงไข่เจียวส่วนมากจะแฟตจะ
ใช่แบน
แบนๆ
แบน
นะครับนะเรียกไข่เจียวเขาเนี่ยเราก็เลยเรียกว่าไข่เจียวปูแต่ถ้าเรียกเป็นภาษาเช็กว่าจะเรียกยกทรง
แบน อ๋อข้างในเป็นเนื้อปู
เนื้อปู
แต่ไม่ใช่
เนื้อปู
มีใบ
ปูอย่างเดียวแต่เห็นมีใบเขียวๆกับแดงๆอะไรคะ
หมด
ต้องมีใบโหระพา
อ๋อใส่โหระพาเข้าไป
หอมเพิ่มความ
ใช่ต้องมี
อ๋
หอม
หอมแดง
อ
นี่ใช้ไข่กี่ฟอง
ใช้ไข่3 ฟองครับ
สามฟอง
ใช่
เนื้อปู
เบอร์ 0 ครับ
คือข้างในมันจะเป็นแบบรสชาติของเนื้อปูอ่ะ
มันมีความหอม
โหระพา
อืม
ใช่ของโหระพาใช่มีความหวานของเนื้อปู
มันช่วยได้เยอะเลย มันไม่เหม็นไข่เจียว
นะครับ
อืม
ปูเนื้อปูเนี่ยคือมีหวานกับเค็มอยู่แล้ว
อืมอืม
นะครับโดยธรรมชาติของมันไข่เนี่ยก็ไม่ต้องไปปรุงอะไรมากมายเลย
อืม
ใช่
นะครับเพียงแค่ น้ำปลาหน่อย
อุ้ยอย่างนี้ก็ถูกสิมันไม่ต้องทำอะไรมากมายอันนี้เท่าไหร่ <laughs> อันนี้อะไร
<laughs> อันนี้เป็นน่องแกะ
คนไทยกินแกะเหรอ
มัสมั่นน่องแกะคนไทยเนี่ยถ้าคนไหนไม่ทานแกะนะครับลองมาทานที่นี่
เหรอเพราะ
ขออนุญาตตัก
มันจะไม่มีกลิ่น
ไม่มีกลิ่น
ของสาบ
กลิ่นเหม็นหืนกลิ่นสาบใช่ไหม่สาบแกะโอ้ย
ของแกะใช มันจะ แล้วความ นุ่มย
มัสมั่นทำยากนะถ้าพูดไปแล้ว
ากตั้งแต่เอากลิ่นอันไม่พึงประสงค์ของแกะออกแล้วก็ต้องมีพวกเครื่องเทศเข้าไปช่วยนะครับกลบกลิ่นเขาก็หนึ่ง
อ๋ออืม
แล้วก็สองก็คือความร้อน
อืม
ที่จะต้องไล่กลิ่นสาบออกไป
เลยฮะ เราชอบอะไรรู้ไหม
อืมอะไรคะ
มันไม่หวาน
ใช่ไม่หวาน
แล้วเนื้อแกะแบบนิ่มมากเลยอะ
อ่าฮะ
นิ่มละลายในปากเลย
นุ่ม
แล้วก็ไม่เหม็น
ใช่เราล้างคอด้วย
อะไร อะไร
ต้มจืดใบโหระพา
อะไร เราไม่เคยกินมาเลยในชีวิต
ครับ
ที่ใช้ใบโหระพามาทำแกงจืด
ใช่
ใช่ไหม
อันนี้แหละถึงแบบว่าเป็นความแปลก ความที่แบบคนคิดไม่ถึงอันนี้คือต้มจืดเลยหมูบะชอ
อืม อ
อืม
ใบืโหระพา
ม อืมมันคล่องคอดีค่ะ
เบอร์บะเฉาคลุก
คล่องคอ
<laughs> คล่องคอ
กับวุ้นเส้น
นะฮะ
อืม
หอม
เป็นสมุนไพรด้วย
อืม
ใช่เป็นสมุนไพรด้วย
ใช่ไหม ชื่นใจจริงๆอืม
สมคำล่ำลือ อร่อยทุกเมนูเลย
ใช่ใช่ใช่
ยังมีขนมหวานอีก
ยังมีอีกเหรอคะ
นะ
ครับขนมหวาน
มาเลยมาเลยมาเลย
มาเลย ดูไม่ใช่ขนมไทยนะคะ
อุ้ยแต่ละ
โอ้โหขอวางตรงนี้เลยนะครับ
เนอะดูไม่ใช่ขนมไทยได้เลยค่ะอะไรคะ
อันนี้คือ
สังขยาน้ำตาลไหม
เอ้านี่สังขยาเหรอ
อันนี้คือสังขยาน้ำตาลไหม้อยู่ข้างบน
ครับผม
นึกว่าคัสตาร์ด
<laughs> กับหวานเย็นส้มนะครับส่วนอันนี้เป็น
อันนี้อะไรคะ
หยกมณีสตรอเบอรี่
โอ้โหสตรอเบอรี่ใหญ่มาก
ข้างนอกนะครับคือหยกมณีเลยชั้นตรงกลางเนี่ยที่ให้หยกมณีเกาะเนี่ยเป็นถั่วที่ทำลูกชุบ
อ๋อ
อืมตัวไส้ตัวไส้อ่าอ่าอ่า
ใช่ถั่วที่ทำลูกซุป
ถึงจะมาเจอสตรอ
ค่ะ
และถึงที่จะมาเจอสตรอเบอรี่
เบอรี่ นี่ไงพอแบะออกมาเขาจะล่อนออกมาจากสตรอเบอรี่เลย
หอม
อืม
มัน
ไม่น่าเชื่อว่ามันเข้ากัน
เข้ากันแล้วก็สังขยาน้ำตาลไหม้
โบราณนะอาหารโบราณ
โบราณแล้วก็ลูกค้าเราซึ่งเป็นต่างชาติเนี่ยชอบมากแล้วก็ทานกับ
โอ้ตายละ
หวานเย็นนะ
ไอศกรีม สังขยาน้ำตาล
สังขยาน้ำตาลไหม้
น้ำตาลไหม้
ไหม้ คิดว่าคุณผู้ชมชมเราสองคนแล้วต้องอยากมาทานร้านนี้อย่างแน่นอนเราสองคน
เอกมัยซอย10 นี่เอง
ใช่รับประกันความอร่อยนะคะเอกมัยซอย10อยากจะให้เชฟช่วยแนะนำเส้นทางในการเดินทางมาร้านข้าวหน่อยค่ะ
ใช่ มาร้านข้าวนะครับสุขุมวิท63 นะครับเข้าเลี้ยวเข้า63มา
ค่ะ อืม
เอกมัย
นะครับเอกมัยนะครับซอย10นี่จะอยู่ทางขวามือเลยบิ๊กซี
ค่ะ
นะครับเลยบิ๊กซีมาประมาณ50 เมตร
ช่องทางการติดต่อด้านอื่นล่ะครับ
ก็ทาง Facebook ก็มีนะครับทาง LINE ก็มี
ครับผม โอเคครับแหมวันนี้มาเป็นลาภปากได้ทานข้าวอร่อยๆนะครับ
ค่ะ ใช่ อืม
วันนี้ต้องขอขอบคุณเชฟมาก
ขอบคุณมากค่
ครับผมขอบคุณครับ
ครับสวัสดี
ะ
ขอบคุณเช่นกันครับ
ครับ
วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะกลับมาพบกันใหม่เสาร์หน้ากับสถานที่ท่องเที่ยวดีๆที่พักเก๋ๆแล้วก็ร้านอาหารอร่อยๆค่ะ
พบกันใหม่เสาร์หน้านะครับ 8:30 น.ทาง GMM25 วันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ